สวัสดีครับผมอ๋อนะครับกับช่อง AORGANIC ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอไอเดียนะฮะในการทำที่เปิดขวดนะครับก็อันนี้จะใช้ตัวอุปกรณ์ก็ไม่ได้มากนะฮะผมก็จะมีตัวไม้แล้วก็ตัวน็อตกับตัวแหวนแค่นั้นเองนะครับมีสามอย่างใช้ทำที่เปิดขวดง่ายๆนะฮะสามารถทำเองได้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับก็มาลองดูนะครับว่าวิธีทำเนี่ย มันทำยังไงนะครับ
เริ่มแรกนะครับผมก็จะทำการตัดไม้นะฮะไม้นี้ก็จะเป็นไม้ยางพารานะครับ ผมตัดอยู่ความยาวอยู่ที่สิบเซนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาทำการวาดวงกลมนะฮะ แล้วก็ ผมจะทำให้มันออกมาคล้ายๆกับตัวปักหมุดนะครับ อ่าแล้วก็มาทำการตัด แต่ว่าผมลืมอีกขั้นตอนไปหนึ่งนะครับ ก็คือก่อนที่จะมาตัดเนี่ยผมจะต้องทำการเจาะก่อนไม่งั้นมันจะหนีบกับโต๊ะไม่ได้นะฮะ ก็ถอยกลับมา เจาะก่อนนะครับอันนี้ก็ เจาะออกมาให้มันเป็นรูครับ ของผมใช้ความลึกอยู่ที่ประมาณเอ่อตัว ตัวหัวเจาะเลยนะครับ หัวเจาะลึกแค่ไหนเอาแค่นั้นเลย เพราะว่าผมลองดูกับตัวฝาขวดแล้วเนี่ยมันมันใกล้เคียงกันมันพอดีกันนะครับมันน่าจะ ใช้ได้นะ ก็ลองดูนะครับ นี่ให้มันเสมอนะฮะ แล้วก็กลับมาตัดอีกรอบครับผมเมื่อกี้เราตัดพลาดไป อ่าอันนี้ผมก็ใช้ตัวเลื่อยฉลุนะครับค่อนข้างง่ายเนี่ยกับงาน DIY นะฮะตัดออกมาก็หน้าตาเป็น เหมือนปักหมุดแล้วนะ อ่าแล้วก็มาทำการ ตะไบครับขั้นตอนนี้ใช้เวลานานมากๆเลยนะฮะก็ ไม่เป็นไรฮะมีเวลาว่าง ถูไปนะฮะถูมือมันจะเนียนมากเลยนะฮะถ้าเกิดว่าทำไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ยังว่าครับผมมันใช้เวลานาน ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาในการฝึกสมาธิของผมเลย เนียนละหลังจากนั้นนะครับก็หาตัวแหวนกับตัวน็อตนะครับ มาทำการ ติดตั้งนะครับอันนี้ก็ผมให้ตัวแหวนเนี่ยเลยออกมานิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าจะเอาเกี่ยวกับตัว ฝาของขวดได้นะครับ ยึดไปแล้วก็อันนี้เมื่อกี้ตัวสว่านมันไม่แน่นนะฮะก็เลยไขควงอีกรอบ แล้วก็ตัวนี้ก็มาใช้ แม่เหล็กนะครับ เป็นตัวแม่เหล็กเล็กๆนะฮะผมก็เอามาติดไว้นะครับ ไว้ตรงกลางเวลาถ้าเกิดว่าของเราเปิดฝาแล้วเนี่ยมันจะได้แบบติดอยู่กับข้างบนนี้นะฮะเรามาลองดูนะครับ นี่นะฮะพอเปิดปุ๊บเนี่ยฝาขวดมันก็จะยังติดอยู่กับตัวที่เปิดของเราอยู่นะฮะ
ครับผมตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำที่เปิดขวดนะครับ ก็วิธีทำก็อย่างที่ว่าไปนะฮะไม่ได้ยากนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ